วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับสโลแกนของเราออกรถกับบอยไม่ต้องวัดดวงมันคือยังไงนะเดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆว่า เวลาดูรถเนี่ยเราควรจะดูยังไงนะอ่ะเบื้องต้นแหละเราดูรอบคันก่อนว่าสวยงามเดิมตามแบบโรงงานหรือเปล่า อย่างเจ้าคันนี้นะครับเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ก็คือคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับจากโรงงานนะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรตกแต่งเพิ่มเติมมาเลยคันนี้จะมีแค่คิ้วกันศาสตร์กับสปอยเลอร์ด้านหลังนะเดี๋ยวพาไปดู แล้วก็วิธีการดูให้เราไล่ดูตั้งแต่ด้านหน้ามาเลยนะเนี่ยพวกรอยสเกิร์ตเนี่ยมันเสมอหรือเปล่า มันห่างจากขอบไฟเยอะหรือเปล่า อันนี้ต้องใช้ความมืออาชีพหน่อยนะถึงจะดูออกว่ามันเดิมหรือไม่เดิม แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยร่องตรงนี้ครับ จะมีร่องฝากระโปรงระหว่างร่องกระโปรงกับแก้มเนี่ย เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ลองเอานิ้วลูบดูนะว่าความห่างเนี่ยระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่เท่ากันเนี่ยอาจจะมีการถอดทำสีมานะ แล้วก็เปิดดูด้านในนะครับ เวลาเราเปิดดูด้านในเราก็ดูซีลฝากระโปรงนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมี ซีลซิลิโคนเนี่ยถ้าเวลาเรากดแล้วมันจะยุบยุบยุบตามเป็นรอยเล็บเราอย่างเงี้ยนิ่มๆอย่างเงี้ยอันนี้คือซีลเดิมนะถ้าสมมุติเป็นซีลปั้นเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็กดไม่ลงนะ อ่านี่วิธีดูฝากระโปรงแต่ง่ายๆเลยดูที่น็อตฝากระโปรง ถ้าน็อตเดิมจะต้องไม่มีร่องรอยการขันแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ไล่มาเลยแก้ม แก้มจะเป็นตะเข็บเดิมทั้งหมดนะ เนี่ยถ้าเดิมๆอย่างเงี้ยแสดงว่ารถไม่เคยโดนข้างมาเนี่ยเดิมคานเนี่ยเดิมแล้วเราก็ไล่ไปเลยทั้งคันจุดเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยหน้าเดิมกิฟพวกนี้จะต้องอยู่ครบทุกอย่างนะ เนี่ยอันนี้คือรถเดิมนะเนี่ยพวก mark เม็ดอาร์คเนี่ยจากโรงงานเนี่ยเวลารถเกิดอุบัติเหตุมาจะไม่สามารถทำให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้นะถ้ายังอยู่เนี่ยแสดงว่าเดิม อ่าอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ ความสมบูรณ์ของห้องเครื่องก็ต้องอาจจะต้องลองสตาร์ท ลองสตาร์ทลองขับดูนะแต่ว่าถ้าประเมินจากสายตาก็ดูว่าไม่มีน้ำมันเยิ้มห้องเครื่องอยู่ในสภาพใหม่ๆไม่มีขาดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ ถือว่าโอเคใช้ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ ในส่วนของด้านข้างด้านข้างเราก็ต้องมาดู ที่ประตูนะครับ อย่างคันนี้ติดแค่คิ้วกันศาสตร์มา อ่า ด้านข้างนี่เราก็ดูที่ น็อตประตู อาจจะใช้ความชำนาญนิดหนึ่งนะถึงจะดูออกว่าเคยถอดหรือไม่เคยถอดแต่ว่าตะเข็บตรงนี้นะครับ มันจะเป็นยางกระดูกงูเราก็ดึงลงมานะจะเห็นเม็ดอาร์คตรงเนี้ย เนี่ยจะต้องอยู่เหมือนเดิมนะลึกเท่ากันเสมอกันทุกอัน ถ้าอย่างเงี้ยคือเดิมนะถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมาตรงเนี้ยมันจะหายไปนะครับ ก็พยายามดึงให้ดูดูให้ครบทุกสี่ประตูนะ สภาพห้องโดยสารด้านในเราก็ดูด้วยตาเปล่าเลยครับว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าพวงมาลัยมีลอกมีฉีกมีอะไรไหม อ่านี่ก็ตัดสินใจได้เลย ประมาณนี้เบื้องต้น ด้านหลังเราก็ดูความสมบูรณ์ดูชิ้นพลาสติกดูอะไร แต่น็อตประตูเราก็ต้องดูทุกฝั่งนะถ้าจะเอาให้ชัวร์เลยดึงลูกยางดูทุกฝั่งถ้าจะเอาให้ชัวร์นะ อันนี้แล้วในส่วนของด้านท้าย ฝาท้ายเราก็ดูเหมือนที่ฝากระโปรงเลยครับก็จะมีซีล ซิลิโคนให้เหมือนกันก็ดูมันจะนิ่มนะครับเนี่ยนิ่มเวลาเรากดเนี่ยจะเป็นรอยเล็บถ้ากดแล้วไม่เป็นรอยเล็บเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันเดิมมันนะ แล้วก็พวกน็อตฝากับฝาท้าย เราต้องก้มดูนิดนึง ว่ามันเคยถอดเคยอะไรมาไหม หลุมยางอะไหล่เนี่ยสำคัญครับนี่ถ้าเปิดมาตรงนี้ต้องไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะรอยป้ายตรงนี้จากโรงงานจะต้องอยู่นะ อันนี้คือป้ายเดิมรอยเดิมนะที่เป็นซิลิโคนขาวๆแล้วหลุมยางอะไหล่จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถถ้าเปิดมาแล้วเป็นสีเดียวกับตัวรถนะให้สันนิษฐานเลยว่ารถอาจจะเคยทำสีมานะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ อ่ะดูรถไม่เป็นไม่ไม่ค่อยมีความรู้ไม่มีเพื่อนที่มีความรู้เลยไม่รู้จะพาใครมาดูเหนือสิ่งอื่นใดเรามีใบตรวจสอบ inspection ให้นะครับนี่ อย่างคันนี้ตรวจมาของรถโดนใจนะครับเป็นกู inspection นะครับขึ้นรถโดนใจให้เรียบร้อยแล้วจะบอกเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะครับว่าเป็นของรถคันนี้ตรวจเมื่อเลขไมล์ที่เท่าไหร่บอกละเอียดทุกอย่างเลยนะครับว่ารถเคยผ่านอะไรมาโครงสร้างรถเป็นยังไงบ้างเรามีใบนี้ให้ลูกค้าไปด้วยหนึ่งใบวันรับรถนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะอยากได้รถดีๆแบบว่าไม่ต้องกลัวว่า จะโดนชนมาหรือเปล่าไม่ต้องกลัวย้อมแมวนะ ติดต่อมาที่บ้านเขียวนะครับ S I B O Y ศูนย์ศูนย์สอง นะเรามีรถดีๆให้คุณเลือกมากกว่าสามร้อยคันนะอยากได้รถแบบไหนทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ